I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
สวัสดีครับ วันนี้ได้รถมารีวิวให้ชมหนึ่งคันครับ พอดีเจ้าของรถเขาฝากให้มารีวิวครับ ก็เลยได้ทำเลรีวิวประมาณนี้นะครับไปชมกันเลยครับว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างของแต่งนะครับ ว่าแต่งอะไรไปบ้าง ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับไปชมกันเลยอันดับแรกนะครับเป็นไฟหน้าไฮบริด 2014 นะครับ ที่เขาใส่มาไฮบริด Japan นะครับ เหมือนพี่เขาจะไปเปลี่ยนหลอดไฟสูงนะครับ ให้มันเข้ากับไฟตัดหมอกนะครับ นี่ต่อไปนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นตัดหมอกฟ้าครับของ Honda Access พี่เขาใส่มานี่ครับ ประมาณนี้ ด้านหน้าต่อไปก็น่าจะเป็นกระจังหน้าของอเมริกานะครับ เป็น part อเมริกา อันนี้จะเป็นของ 2014 นะครับ จะหน้าแปลกๆหน่อย หน้ามันจะยื่นๆออกมานะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นลิ้น เสริมด้วยลิ้นวาเลียนนะครับ ลิ้นวาเลียนที่ใส่เพื่อให้มัน match กับกันชนหน้าและกระจังหน้านะครับ ต่อไปไปดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างพี่เขาทำอะไรมาบ้างไปดูกันเลยครับ ช่วงล่างพี่เขาใส่ล้อของเวสปอร์ตนะครับ TC 105X สีอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เวสปอร์ตนี่นะครับที่เขาใส่มา อันนี้เบิกมาประมาณ ถ้าพี่เขาบอกล้อพร้อมยางได้49,000นะครับ ต่อไปเป็นเบรก Project New ที่พี่เขาเบิกมาแต่ลาเบลน่าจะหายกันหมดละ ต่อไปดูยางครับยางจะเป็นยูโกฮาม่า KD08 ที่พี่เขาใส่ไว้ นี่นะครับ ถ้ารัดยางมาก็จะประมาณนี้ ต่อไป ด้านข้างก็น่าจะมีแค่โลโก้ไฮบริดที่พี่เขาเสริมมา โลโก้ไฮบริด ทั้งสองด้านนะครับ ต่อไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็น่าจะมีแค่ ไฟท้ายไฮบริด ไฟท้ายไฮบริดนะครับ ตัวนี้ประมาณ 17,000 หรือ 18,000 นี่แหละ จาก Honda Accent นะครับ ต่อไปเป็นหางหลังไฮบริดนะครับหางหลังไฮบริดของญี่ปุ่น ประมาณนี้เสริมด้วยหางหลังไฮบริด ดูไฟ ก็น่าจะ อย่างนี้นะครับ หางหลังไฮบริด ออกมาสูงประมาณนี้ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อด้านหลังยังเหลือแค่ เสริมด้วยโลโก้ฟิต โลโก้ฟิตนะครับแล้วก็ โลโก้ไฮบริด ทางด้านหลัง ประมาณนี้ ต่อไป ท่อใส่เป็นของ KTC นะครับ2 นิ้ว 2 นิ้ว กลางยิงสดมาเลยครับ ปลาย2 นิ้วกลางยิงสด ประมาณนี้ครับ ต่อไปสตัด ที่พี่เขาใส่ก็น่าจะเป็น สตัดน่าจะ Head Drive S Spec นะครับปรับ32 ระดับนะครับ ต่อไปดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องก็ทำการเสริมด้วยเทอร์โบขึ้นมานะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้างไปชมกันครับ พี่เขาเกริ่นข้อมูลไว้ประมาณนี้ อันดับแรกเลยเสริมด้วยเทอร์โบชุด kit นะครับโบ F55 หวานหน้าเจดดี้ประมาณนี้ครับ F55 นะ มีกองหลอกเห็ด พื้นที่จำกัดใส่ได้ประมาณแบบนี้ครับ ใส่ได้ประมาณแบบนี้ ส่วนลิ้นยังเป็นลิ้นขยายใบกลางอันเดิมอยู่ครับ ไม่ได้ใส่ลิ้นสายนะครับ แต่ลิ้นเดิมอยู่ ต่อไปก็จะเป็นรางหัวฉีด BRD นะครับ สั่งเบิกใหม่มาเลย สั่งเบิกใหม่มาครับ ประมาณ 4,500 บาท แล้วก็หัวฉีด 550 ซีซีนะครับ ต่อไปคอ AD ของ AZC นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ฝาครอบวาล์วนะครับ ทำที่ SD Film นะครับผม 1,600 บาท ไม่แพงเท่าไหร่ถือว่ารับได้ลายก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปฝาน้ำมันเครื่องของสปูลนะครับ เติมมาด้วยประมาณนี้ แล้วก็เวทเกจแยก เวทเกจแยกตัวนี้ครับ ปรับอูดยังไม่ได้ใส่นะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะประมาณนี้ มีประมาณนี้นะครับ ส่วนห้องเครื่อง ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากไลค์ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Monster Kill.